วันก่อนนี้นะครับมีคณะสวคณะหนึ่งคณะกรรมาธิการของสวคณะหนึ่งเขาก็ออกมาแถลงข่าว นะ แถลงข่าวเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยตัดงบ ช่วยเหลือ นะ ตัดงบช่วยเหลือ เด็กกัมพูชาที่เรียนหนังสืออยู่ในเมืองไทยในบริเวณชายแดนนะรวมทั้งเด็กต่างด้าวอื่นๆด้วย นะครับ ให้ มีงบเฉพาะ เด็กของ คนที่เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเขาก็มองว่าแหมเนี่ยกัมพูชามาทำกับเราแบบนี้เราเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเสียเงินการเรื่องนี้ให้กับเด็กชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับทั้ง ที่อยู่ชายแดนข้ามมาเรียนแล้วก็ พวกที่ลักลอบเข้าเมืองมานะครับหรือ มากับพ่อแม่ต่างๆปีหนึ่งหลายสตางค์มันก็เป็นเงินภาษีของประชาชนของเรา ปรากฏว่าสวเหมือนกันครับสวอังคณานีละไพจิตร นะสวอังคณานีละไพจิตรเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะที่จะไปตัดงบการศึกษาเด็กกัมพูชา โดยคุณอังคณาเนี่ยบอกว่าเด็กเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากสงคราม เด็กไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งหรือเป็นผู้ใช้ความรุนแรง การเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติการเหยียดหยามการแก้แค้นหรือการกีดกันเด็กในการเข้าถึงการศึกษาและการพัฒนาเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก ในช่วงภาวะสงครามเด็กต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กนะ และกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ โดยหลักการสำคัญของกฎหมายมนุษยธรรมคือเด็กทุกคนต้องได้รับความคุ้มครองพิเศษจากผลกระทบความขัดแย้งทางอาวุธ แล้วก็บอกว่านอกจากนั้นเนี่ยอนุสัญญาเจนีวาและพิธีสารเพิ่มเติมยังกำหนดให้คู่ขัดแย้งต้องคุ้มครองพลเรือนโดยเฉพาะเด็ก กรณีเด็กที่ติดตามครอบครัวเพื่อหนีภัยความตาย จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่อันนี้เป็นเหตุผลของคนที่เขาไม่เห็นด้วยว่าอย่าไปตัดเลยงบช่วยเหลือเด็กกัมพูชาเนี่ยที่มาเรียนหนังสือบ้านเรา นะ คือคุณอังคณาท่านก็พยายามจะยก อนุสัญญาเจนีวาพิธีสารเพิ่มเติมอะไรต่างๆที่พูดเรื่องนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าไปดูในรายละเอียดเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า แม้ยังไม่มีสงครามเนี่ยนะครับคือช่วงสงครามเนี่ยเด็กพวกนี้เข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมครับ เด็กกัมพูชาเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วในช่วงสงครามเพราะเราปิดด่านยกเว้นหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ นะ แต่ว่า งบประมาณที่เราเสียมาตลอดคือเด็กที่อยู่ ข้ามแดนมาเรียน อันนี้เยอะมากที่สวคนหนึ่งบอกว่าโรงเรียนที่แถวแถว ช่องสงำเนี่ยนะครับ เขาตีเป็นมูลค่าเลยปีหนึ่งเนี่ยเราเสียงบประมาณให้กับตรงเนี้ยประมาณหัวละ 30,000 บาท นะ ก็มีคนบอกโอ้ทำไมเราไม่ดูแลเด็กไทยเราให้ดีซะก่อนล่ะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เนี่ย คือเราก็จะ มีมุมมองแบบนี้ที่ต่างกันไปนะครับ คุณอังคณานิรไพจิตรก็บอกไม่ได้นะมันต้องทำตามหลักสิทธิมนุษยชนเป๊ะๆเลยนะ เราอย่าไปเอาเรื่องในอดีตเรื่องบุญคุณความแค้นอะไรมาใส่กับเด็กไม่ได้เด็กไม่รู้เรื่อง นะ ผมถามเล่นๆนะ แล้วเกิดคุณเซนฉลาดเพราะมันก็ฉลาดแกมโกงนะ มันบอกอยากให้ไอ้จังหวัดชายแดนแล้วนี่นะเราไม่ต้องสร้างโรงเรียนหรอก นะ ไม่ต้องสร้างโรงเรียนเนี่ยสมมติเลิกรบกันแล้วไม่ต้องจ้างครู ปล่อยให้เด็กไปเรียนเมืองไทยไปนู่น นะเพราะคนไทยใจดีมีมนุษยธรรมเคารพอนุสัญญาเจนีวาสารพัดอะไรก็ว่ากันไป เราจะได้ไม่มีภาระงบประมาณเอาภาระงบประมาณเรื่องการศึกษาของเด็กไปผลักให้กับคนไทยมันดีไหมล่ะแบบนั้นน่ะ นะ ดีไหมครับ คือ คนโลกสวยเยอะครับ พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราใจดำอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าใจดำโอ้โหเดี๋ยวนี้ปรเมศเนี่ยนะโอ้พอมาอยู่นี่แล้วก็ใจดำไม่เห็นแก่เด็กเลยไม่เห็นแก่สิทธิมนุษยชนอะไรเลย นะครับไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราอยู่บนโลกของความเป็นจริงอะนะเราอยู่บนโลกของความเป็นจริงว่าสมมุติว่า เรามีลูกเนี่ย นะ เรา ยังส่งลูกเรากระพ้องกระแพงอยู่เนี่ยนะครับ และไอ้ลูกข้างบ้านเนี่ย นะ พ่อแม่มันก็มีสตุ้งสตางค์อยู่พอสมควรแหละ แต่มันไม่ส่งลูกให้เรียนอ่ะ นะมันก็ให้ลูกมาก๊อกแกะก๊อกแกะประตูบ้านเราทุกเช้าเลยเราก็ใจอ่อน นะใจอ่อนเราก็ส่งเสียให้เรียนอย่างนั้นเหรอหรือยังไง นะครับ นะ นี่แหละ คือคุณอังคณาก็โดนวิจารณ์เยอะ